สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลยูโร 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายคู่ระหว่าง ทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติสโลวาเกีย มาดูทางฝั่งทีมชาติอังกฤษนะครับ ภายใต้การคุมทีมของกาเร็ธ เซาธ์เกต เกมล่าสุด พาทีมทำได้เพียงเสมอสโลวีเนีย 0-0 เข้ารอบมาได้ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม C ฟอร์มไม่น่าประทับใจนัก ยิงไป 2 เสียไป 1 ประตู ทางฝั่งสโลวาเกีย ภายใต้การคุมทีมของฟรานเชสโก คันโซนาพาทีมเสมอโรมาเนียมาได้ 1-1 เข้ารอบมาได้ในฐานะ อันดับ 3 ที่ดีที่สุด ยิงไป 3 เสียไป 3 ประตู การจัดทัพวันนี้ทีมชาติอังกฤษมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่งแฮร์รี่เคน เติมเกมรุกด้วยฟิลโฟเดน จูดเบลลิงแฮม บูกาโยซาก้า คุมเกมแดนกลางวาง เดแคลนไรซ์ประสานงานร่วมกับคอบบี้ไมนู คู่เซนเตอร์ส่ง มาร์คเกฮีผนึกกำลังร่วมกับจอห์นสโตน แบ็กซ้ายคีแรนทิปเปีย แบ็กขวาคายวอลเกอร์ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด ทางด้านทีมชาติสโลวาเกียมาในระบบ 4-3-3 สามประสานแนวรุกนำโดยลูคัส ฮารัสลิน โรเบิร์ต โบเซนิก อีวาน ชาน รักษาพื้นที่ในกลางวาง ออนเดร ดูดา สตานิสลาฟ โรบอตกา ยูราย คุสกา คู่เซนเตอร์ส่ง มิลาน สเคเนีย คู่กับเดนิส ฟาฟโล แบ็กซ้าย ดาวิด ฮานโก แบ็กขวา ปีเตอร์ เปคาลิก ผู้รักษาประตูก็จะเป็นมาติน ดูบัฟกา คู่นี้ก่อนเกมเขาให้อังกฤษเหนือกว่าอยู่พอสมควรครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน อังกฤษชนะ 2-1 ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน อังกฤษชนะ 4 เสมอกัน 1 ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า อังกฤษความพร้อมนักเตะเกมนี้สมบูรณ์ทุกตำแหน่ง โดย 3 เกมที่ผ่านมา ฟอร์มของอังกฤษไม่ค่อยน่าประทับใจนัก เกมนี้ต้องดูว่าพวกเขาจะงัดฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือไม่ ส่วนทางสโลวาเกีย ความพร้อมนักเตะวันนี้สมบูรณ์ทุกตำแหน่งเช่นกัน จุดเด่นของสโลวาเกียคือ เกมรับที่เหนียวแน่น เสียประตูยาก มองแล้วอังกฤษเปิดเกมบุกใส่แน่นอน สโลวาเกียคงเล่นรับรอสวนกลับ แต่ถ้าเทียบศักยภาพนักเตะของอังกฤษ ยังดูจะเหนือกว่าสโลวาเกียอยู่มาก น่าจะดีพอที่จะคว้าชัยไปได้ในคืนนี้ คืนนี้ให้ตามเชียร์ทีมชาติอังกฤษ เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ